จากนี้10 ปีให้หลังเจ้เล้งยืนยันเลยว่าประเทศไทยมีแต่จนกับโจร เรื่องทำธุรกิจเนี่ยเพราะเมืองไทยเปิดโอกาสให้คนต่างชาติเข้ามาทำเขาจะได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้เริ่มคิดผิดละเปิดบริษัทปั๊บสามารถซื้อที่ดินได้เลยไม่ต้อง51 49ไม่ต้องนอมินีเด็ดกว่านั้นก็ซื้อมหาลัยเมืองไทยเลยสร้างหอพักเองให้เช่าเลย ตอนนี้อันตรายไม่แนะนำให้ลงทุนเลยอยากจะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยจะเรียกว่าเก็บไว้ก่อนพ่อแม่รวยก็ทำธุรกิจนะได้มันต่อเนื่องกันไปแต่ถ้าพ่อแม่ไม่รวยความหวังอยากจะมาทำธุรกิจเองถ้าเราไม่มีฐานอยู่เลยอย่าเพิ่งคิด สรุปว่าใครเป็นนายกวะเนี่ยตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลยใครเป็นนายกก็ถามหน่อยนักข่าว เจ๊เป็นนายกสิ่งแรกเนี่ยจะเรียกสถาบันการเงินมาทุบ แล้วก็เคลียร์หนี้ คนที่เป็นหนี้สถาบันการเงินให้หมดนี่ เนี่ยหมดเนี่ยคนเดียวนะเนี่ยให้ดูเนี่ย
1 2 4 7ใบ
7 เงินเดือนนิดเดียวมีบัตรเครดิต7ใบหมื่นกว่า มันจะรอดได้ยังไง
คืออยากถามเจ้เล้งอย่างนี้ค่ะว่ายุคนั้นเศรษฐกิจสมัยแบบเมื่อ 20 ปีที่แล้วมาถึงตอนนี้ค่ะเจอยู่มาทุกยุคเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
คือยุคก่อนๆนู้นน่ะ มันสมัยยุคนวัตกรรมใหม่เริ่มเข้ามาคนไทยเนี่ย ส่วนหนึ่ง ก็ค่อนข้างจะไว ส่วนหนึ่งสมองก็จะช้ารับรู้แต่ความง่ายกับความได้
ง่ายกับได้
ง่ายกับได้ ทุกอย่างง่ายหมด ธนาคารก็ให้ยืมง่าย ทำอะไรก็ง่ายวิ่งเต้นก็ง่ายเพราะคอร์รัปชันทั้งเมืองไปเมืองนอกเนี่ยอายจังเลย ญี่ปุ่นบอกจะมาทำธุรกรรมในไทย ไม่เชื่อเลยเมืองไทยมันได้ขนาดนั้นทุกรูทุกซอกแน่งคอร์รัปชันหมด เขาบอกเลยนะฮะช่วงก่อนหน้านั้นก็เขาบอกปั่นกัน ปั่นเรื่องที่ดินก่อนสมัยท่านชาติชายนะก็ปั่นเรื่องที่ดินโอ้โหราคาขึ้นเป็นร้อยร้อยเท่ามายุคท่านนายกทักษิณอันนั้นยิ่งง่ายใหญ่โอกาสและจังหวะมันให้ โลกมันเปิดก็กำลังจะจมละแต่ภาพที่จมเนี่ยมัน เริ่มจะสอนให้คนจมน้ำแล้วหายใจไม่ออกช่วงนั้นก็ท่านเข้ามาได้สักสมัยหนึ่ง เท่าที่เจ้เล้งจำได้ท่านก็เอาให้สถาบันการเงินที่ให้กู้ยืม ได้ทุกคนหมด
ค่ะ
เพียงแค่คุณมีเงินเดือนคือรายย่อยว่างั้นเหอะแค่ยื่นเงินเดือน คุณกู้ได้เลย ค่อยๆกู้มาก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มให้เมื่อก่อนธนาคารไม่ได้กู้ง่ายๆหรอก ถ้าคุณไม่มีหลักทรัพย์เจ้เล้งบอกโอ้โหท่าน จากนี้10 ปีให้หลัง เจ้เล้งยืนยันเลยว่าประเทศไทยมีแต่จนกับโจร คนรากหญ้าเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ได้ใช้เงินแบบนี้ เขาไม่มีสติที่จะบริหารเงิน แค่ขอให้ได้เงินหยิบมา ง่ายๆ โอ้โห ทางที่จะใช้นี่กว้างใหญ่ ใครทำอะไรกูต้องทำเหมือนเขาแต่เสร็จแล้วจะมีใช้หรือไม่มีใช้นั้นว่ากันอีกรอบหนึ่งถามว่าบริษัทพวกนี้เปิดขาดทุนไหมไม่ขาดทุนหรอกค่ะ เพราะว่าเขากินดอกเบี้ยมหาศาลเข้าไปต้นจริงๆคนหนึ่งไม่เยอะหรอกคนหนึ่ง จะเรียกว่าคนละ 50,000 น่ะเต็มที่ในอีออนแคปิตอลสมัยก่อนแต่ดอกท่วมเป็นคนละกี่แสนล่ะดอกกี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนนี้เจ้เล้งได้ยินว่า22แต่ตอนหลังได้ยินว่า 32% รัฐบาลปล่อยให้เก็บได้ยังไงแบบนั้น คนจนตอนนี้เกิดจากสถาบันการเงินทำให้ประเทศล่มจมทั้งนั้นสมัยก่อนธนาคารเนี่ยคุณไปเปิดทุกๆธนาคารเขาก็ไม่ได้ให้นะถ้าคุณไม่มีหลักทรัพย์พอ ขณะนี้ใบรับรองเงินเดือนใบเดียวซึ่งสามารถเปิดธนาคารได้ทุกธนาคารรากหญ้ามีบัตรเครดิตคนละ20ใบก็ยังมีได้ยังไงล่ะเงินเดือนออกมานี่จ่ายหมดเลยไม่เหลือแล้วไปเอาใหม่ อ้าวเดือนนี้จ่ายหมดไปแล้วเอาใหม่เดือนหน้าไม่พอละ ก็ต้องทำบัตรใหม่อีกใบหนึ่งเพื่อกู้บัตรใหม่มาจ่ายบัตรเก่า
วนไปเรื่อยๆ
ใช่
อืม
จริงๆนี่เขาคนละไม่เยอะหรอก พอเสร็จแล้วสุดท้าย ไม่มีจ่าย ก็ต้องไปกู้นอกระบบ กู้นอกระบบแรกๆคือจริงๆร้อยละเท่าที่ทราบมา10 บาทช่วงใหม่ๆแล้วคนเยอะมากอยากได้ก็เป็นร้อยละ20 20ตอนหลังที่ร้อยละ30ตอนหลังได้ยินว่าร้อยละ50ยังมี คนมันจะอยู่ได้ยังไง มันก็ดิ่งลงไปทุกวันจากคนดีก็ต้องเลว แรกเลยก็ยังไม่รู้สึกเศร้าใจหรือสลด มารู้อีกทีพนักงานในร้านจากมีเงินกันทุกคน กลายเป็นเอ๊ะ ทำไมมีหมายศาลมาเยอะแยะคืออะไรทำไมเนี่ยพอวันใบแรกเห็นตกใจเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อีคนนี้รายได้มาเดือนละ 7-8 หมื่น ทำไมยังมีหมายศาลทำอะไร ง่ายไงฮะ เพราะคอมมิชชั่นที่ร้านเยอะ เงินเดือนน้อยคอมมิชชั่นบางคนได้เดือนละแสน แต่ช่วงนี้ไม่ได้เมื่อก่อนได้นะฮะแต่แล้วก็ตังไปไหนหมด พี่อยากได้น้องอยากได้ กูไม่พอกดเงินสดให้ไปเลย แล้วก็เอาเงินจ่าย มันก็เริ่มพัน คิดดูคนหนึ่งกดเงินสด10 ใบใบละ50,000เอา500,000ไปให้แม่อย่างเงี้ย แม่อยากปลูกบ้าน500,000ส่งพี่อยากซื้อรถ200,000ให้ แล้วตัวเองอ่ะกดเงินสดดอกเบี้ยเงินสดเท่าไหร่อ่ะ
แพงมากนะคะ
ผ่อนทุกเดือน กี่ใบอ่ะ
เดี๋ยวนี้คนก็เป็นหนี้เยอะคนแบบระดับ ทั่วไป
เคลียร์ไม่ออกหรอกเพราะว่า
เจ๊มองว่ามันจะแบบแก้ยังไงได้มั่งไหม
เคลียร์ไม่ออกหรอก ไม่เป็นหนี้ไม่ว่าสิหมดอนาคตเนี่ยเรื่องใหญ่ พอเป็นหนี้ทำงานเสร็จเนี่ย เงินเดือนออกพอฟ้องสำเร็จ ต้องผ่อนเขา
ค่ะ
ไม่มีจะผ่อนทำยังไงล่ะ ผ่อนไม่ได้ ก็ต้องออกจากงานเป็นบุคคลล้มละลาย ก็ต้องไปทำงานนอกระบบ กินเงินเดือนขั้นต่ำสุดแล้วไม่ต้องมีเปโรล ช่วยกันยังไงจริงๆช่วยยากมากเลย แก้ยากให้เงิน10,000ช่วยได้ไหมไม่ได้ซวยอีก10,000บอกต้องกลับไปบ้านใช้ที่บ้านทำงานอยู่กรุงเทพทำงานอยู่เชียงใหม่บ้านอยู่ขอนแก่นลางาน5 วันกลับไปบ้านเพื่อถลุงเงิน10,000ให้หมดเงินเดือนก็ไม่ได้ค่าแรงก็ไม่ได้แถมต้องไปใช้แมงให้หมด10,000ไม่มีเงินตัวตนกินเมากันไปหมดเงินกลับมาใหม่อ้าวหนักกว่าเดิม
อืม
ค่าแรงไม่มีอ่ะ มาถึงเงินไม่ได้แล้วค่าแรงไม่มีกลายเป็นจะดีซัวอีกเอาให้เขาไปเลยเงินสดสด
รัฐบาลบอกล่าสุดว่าจะให้10,000สำหรับคนที่เป็นเงินสดเนาะที่ให้คนกลุ่มที่เปราะบางก่อนนี้เจ๊มองว่าถ้าเป็นแบบนี้ช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้แต่ให้จริงนะอย่าเปราะบางพวกคุณล่ะ เปราะบางเด็กนักการเมืองหมดเงี้ยไม่ใช่แล้วล่ะ เปราะบางต้องจริงๆแน่จริงแต่ละจังหวัดคัดชื่อออกมาเลย นะ โชว์ชื่อเลยบ้านนี้จริงไหม สื่อตรวจสอบ ถ้าอย่างนั้นนะได้จริง
แต่ถ้าเป็นดิจิทัลวอลเล็ตนี้เจ๊มองว่ายังไม่ค่อย
ไม่ควรหรอกเอาเงินสดให้เขาถูกต้องสุดเพราะตอนนี้ดิจิตอลวอลเล็ตคุณต้องไปถลุงให้หมด มันไม่ได้ช่วยอะไรคุณว่าเศรษฐกิจดีขึ้นฉันว่าซวยลงนะฉันว่าซวยกว่าเดิมนะไม่รู้สิไม่รู้เด็กๆคิดเหมือนฉันไหม
รัฐบาลบอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้เจ๊มองว่า
เศรษฐกิจอะไรอ่ะ
ให้มี
เจ๊งหนักกว่าเดิมสิให้ตรงไหนอ่ะ จริงๆฉันเชื่อได้เลยว่าสุดท้ายเนี่ย ไม่รู้เขาจ่ายกันยังไงนะเราก็ไม่ได้คือเจ้เล้งไม่อยากฟังข่าวฟังแล้วมันเศร้า <laughs> ฟังแล้วมันเศร้าคือได้แต่ประมาณมองชนโอ้สรุปบ้านกูใครเป็นนายกวะเนี่ยตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลย ใครเป็นนายกอ่ะก็ยังไม่รู้ใครเป็นนายกก็ถามหน่อยนักข่าว ใช่ไหมก็แถลงนโยบายเลยไม่รู้ใครเป็นนะ
แต่เมื่อกี้เจเล้งพูดถึงว่าพนักงานที่นี่จะได้ค่าคอมใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ที่บอกว่าลดลงมันเพราะว่าคนเข้ามาร้านน้อยลงหรือยังไงบ้าง
คือ คนเข้ามาน้อยลงหนึ่ง คนไม่มีเงินจะซื้ออีกหนึ่ง จริงๆร้านเจ้เล้งคนซื้อในระดับ B บวก ตอนนี้ B บวกก็หนี้สินล้นพ้นตัว B บวกก็อยากจะมีบ้านใหญ่ๆเจ๊งเพราะว่าเนี่ยแหละ รวมกันหมดไอ้พวกขายบ้านกับธนาคารสถาบันการเงิน ซื้อบ้านมีเงินเหลือ ไม่ต้องผ่อนบ้าน1 ปีบ้าน8 ล้านคิดเป็น11 ล้านก็เอาเงินแบงก์ออกมาก่อนเพิ่มขึ้นซื้อบ้านมีเงินสดเก็บกลับบ้านเก็บก้อนหนึ่งอีก ใช่ไหมรู้เรื่องใช่ไหม ใช่ไหมแล้วก็เอาเงินนั้นมาผ่อนกลับ ไม่ได้ผ่อนหรอกโอ้มีเงินมาซื้อบ้าน10 ล้านอยู่ไม่ต้องจ่ายเงินมีเงินเหลือ3 ล้านเพิ่มมาผ่อนแต่วันนี้เราไปกินไปเมืองนอกกันไปกินไปเที่ยวกันก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก็มีเงินเดือนผ่อน
แล้วถ้าเกิดเอาออนไลน์มาจับธุรกิจเห็นว่าเจ๊ก็มีแบบเดี๋ยวนี้มีขายช่องทางออนไลน์
ก็มีขายออนไลน์มี
มีอะไรบ้างคะเจ๊ลอง
ทั้งร้านเนี่ยขายออนไลน์หมดแต่ เราเนี่ยไม่ได้เข้าสังกัดใคร
ไม่ได้มีแอปส่งแอปอะไรอย่างงี้ไม่มีผ่านตรงนั้นไหมคะ
เรามีแอปของเราเอง
อ๋อ
แอปเราไม่ได้เข้าที่แบบร่วมกับไอ้ตลาดใหญ่เขาขายออนไลน์ไอ้ชื่อนู้นชื่อนี้ที่บอกไม่เอาเพราะมันต้องจ่ายคอมมิชชั่นให้เขาอีกกี่เปอร์เซ็นต์ซื้อในนั้นก็จะแพงกว่ามาซื้อตรงกับเจ้าของเอง เหมือนเวลาเจ้เล้งทำบ้านทำคอนโดอย่างเงี้ยทีละพันหลังอุปกรณ์ฉันซื้อกับบริษัท
มีแพลตฟอร์ม TikTok อะไรไปทุกช่องทางด้วยเหมือนกัน
ก็มีแต่ไม่ได้ขายของกับเขา
สร้างคอนเทนต์เหมือน
สร้างคอนเทนต์เฉย
ช่วยให้คนแบบรู้จักเจ้เล้งมากเลย
ๆเยอะขึ้น นะก็เยอะนะ
หนูก็ดูอยู่
ใน TikTok มีล้านกว่าคน
<laughs>
Facebook ก็ล้าน 4 ล้าน 5มา
แล้วก็เมื่อกี้เห็นเจบอกว่าไปทำหนูก็ดูเพิ่งดูใน YouTube เจ้เล้งที่ไปทำอพาร์ตเมนต์ อันนี้คือเจทำไมเจ้เล้งไปจับธุรกิจนี้มีที่มาที่ไปยังไงไหมคะ
คู่แข่งน้อย ไม่ต้องตามเหตุการณ์ไม่ต้องเหนื่อย ค้าขายเนี่ยต้องตามเหตุการณ์ให้ทัน ไม่งั้นก็จะตามไม่ทันเขา ค่าใช้จ่ายก็เยอะ พนักงานเท่าไหร่ อพาร์ตเมนต์พันกว่าเกือบ 2,000 ห้องค่าใช้จ่ายไม่มีเลย
ก็คือเงินสดเลยใช่ไหม
ใช้คนนิดเดียว
อืม
เงินสดทำไม่มีดอกเบี้ยแล้วไม่มีคู่แข่ง แข่งกับตัวเอง ทำอพาร์ตเมนต์คือแข่งกับตัวเอง แข่งความสะอาดแข่งความปลอดภัย แค่นั้นแหละ บริการก็แทบไม่ต้อง เขาดูเขาเอง ความสะอาดก็คือแค่บริการความสะอาด เจ้เล้งอพาร์ตเมนต์ใช้ consult มาทำความสะอาด นอกจากช่าง ช่างเอาบริษัทมาแล้วไม่ work ฝึกช่างเองที่มีคนต่างชาติมาทำ เอาคนไทยมาคุมต่างชาติฝึก ก็ค่อยๆเกลา เรื่องความมีระเบียบ แต่ต่อไปเนี่ย เรื่องทำธุรกิจเนี่ย เพราะเมืองไทยเปิดโอกาสให้คนต่างชาติเข้ามาทำ เพราะบอกว่าเขาจะได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ตอนนี้เริ่มคิดผิดละ ตอนนี้โรงงานในไทยเนี่ย เป็นคนจีนมาเปิดเยอะมาก เปิดบริษัทปั๊บ สามารถซื้อที่ดินได้เลย ไม่ต้อง51 49ไม่ต้องนอมินี เพราะเป็นบริษัทสามารถซื้อที่ดินได้เลย พอเปิดโรงงานปั๊บ ไม่ได้เอาแรงงานไทยเลย เอาคน MOU มาจากประเทศเขามาทำเลย
Import มาเลย
ใช่ค่ะ เด็ดกว่านั้นก็ซื้อมหาลัยเมืองไทยเลย เปิดมหาลัยเมืองไทยที่คนจีนเรียนหมดไม่มีคนไทย สร้างหอพักเองให้เช่าเลย ไม่ได้เช่าที่อื่น ให้อยู่ในวงตัวเอง แต่ให้เรียนภาษาไทย ส่วนหนึ่งเพื่อที่โรงงานมาเปิดเอกสารต้องเป็นภาษาไทยส่วนหนึ่ง เพราะงานนักเรียนจีนจะอ่านภาษาไทยเขียนภาษาได้ทำบัญชีได้กฎหมายได้ ส่วนเรียนเรื่องเทคนิค หรือเรื่องเกี่ยวกับวิศวกรรม เรียนอยู่ลาดกระบังเต็มเลยค่ะ คณะวิศวะลาดกระบังกับไอทีเขาไม่เรียนแล้วเอบอกเอแบกไม่เอา ภาษาอังกฤษเขาไม่เรียน เขาเรียนภาษาไทยค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะนะคะจากสมัยก่อน
ตามไม่ทันนะ
อืม
ต่อไปเนี่ยจริงๆนะเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ถ้าไม่มีสตินะ เอาแต่ วาดฝัน ความอยากมันเยอะ แต่โอกาสมันน้อย ความอยากเยอะแต่โอกาสมันน้อยคือโอกาสที่คุณเจริญเติบโตตามทางคุณน้อย แต่ก็มีบางคนก็เก่งมากเลยก็มีนะ เก่งแบบถูกทางที่เจ้เล้งเห็นน่ะ โอ้แป๊บเดียวได้เงินเลย คือไม่ต้องอะไรพอจะกินข้าวทีมันกินไหมวะ แม่งไปกินดีๆถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอวด ไอ้คนที่มันไม่เคยกินมันเห็นมึงถ่าย ก็อยากกินแบบ ไปล่อเขาอะนะ มันก็ไม่หมดยุคที่คนจะอยากสักที
ถ้าเทียบสมัยก่อนคนรุ่นใหม่ๆสมัยนี้กับเมื่อก่อน เจ๊คิดว่าการตั้งตัวเนี่ยเทียบกันเนี่ย
โอกาสมันตั้งตัวง่ายกว่า เหมือนเจ้เล้งเนี่ย มาจากคนจนนะ เจ้เล้งขายของอยู่กลางตลาด อายุ9 ขวบ เจ้เล้งขายของหน้าโรงหนังอ่ะ เขาเรียกหน้าวิกสมัยก่อน กลับจากโรงเรียนบ่าย 3-4 โมง เข็นรถมาขายขนมเด็กเล่นขนมกินหน้าโรงหนัง9 ขวบ ขายถึง 3 ทุ่มครึ่ง กลับบ้านนอนระหว่างที่ขายก็นั่งทำการบ้านตรงนั้น รับจ้างสอนการบ้าน
เอาทุกทาง <chuckles>
เจ้เล้งรับจ้างสอนการบ้านสมัยก่อนนะฮะขายของไปรับจ้างสอนการบ้านรับจ้างทำการฝีมือใครจ้างทำอะไรทำหมดเลย หาเงินได้ตั้งแต่เด็กโอกาส มันมาก คือสมัยก่อน คนฉลาดน้อย คนสมัยก่อนไม่ชอบอ่านหนังสือ แต่เราเป็นคนชอบอ่านหนังสือ เพราะนั้นโอกาสเยอะกว่า นี่เป็นคนชอบอ่านหนังสือเจอหนังสือพิมพ์เจอแล้วหยิบมาอ่านหมดเลยเพื่อนๆไม่อ่านนั้นโอกาสคนทำมาหากินสมัยก่อนแบบเจ้เล้งเนี่ยพุ่งเร็วเพราะว่าโอกาสไวแต่เดี๋ยวนี้น่าจะไม่ค่อยได้ละ
คู่แข่งเยอะใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันได้ทุกช่องทางแต่บังเอิญเราก็ทำแบบไม่ซ้ำกับเขาก็เลยยังอยู่รอด
ค่ะ
ถ้าทำเหมือนเขาอยู่ไม่ได้หรอก หักค่าใช้จ่ายแล้วมันไม่เหลือ
แล้วถ้ามองเรื่องมุมธุรกิจที่น่าสนใจมันมีธุรกิจอะไรบ้างแล้วเราจะต้องปรับตัวยังไงให้มันทันกับยุคสมัย
มันก็มีบางธุรกิจก็ดีนะคือโลกมันเปลี่ยนใหม่หมด ตอนนี้ธุรกิจบรรจุภัณฑ์น่ะดี คนไม่ทำกับข้าวกินสั่งออนไลน์หมด บรรจุภัณฑ์ดีสุด หาเท่าที่รู้ก็ดี โรงงานกระดาษดีไหมไม่ดี แต่บรรจุภัณฑ์โรงงานกระดาษก็เลยมาทำบรรจุภัณฑ์กันหมด โรงงานกระดาษเปลี่ยนมาทำบรรจุภัณฑ์เองเมื่อก่อนจากขายวัตถุดิบให้โรงงานทำบรรจุภัณฑ์ตอนนี้เปิดโรงงานบรรจุภัณฑ์เองละก็สู้กันไป
แบบเปลี่ยนไป <chuckles>
ต้องทันเลยตอนนี้ไม่ทันนี่อยู่ไม่ได้เลย
แล้วก็อย่างแบบที่เจเล้งพูดถึงคนจีนเข้ามาเปิดโรงงานในไทยเนี่ย เราเองก็ได้รับผลกระทบกันเยอะใช่ไหม SME ไทยผู้ประกอบการต่างๆ
เจ๊งหมด การเม่นนี่เจ๊งไปเลยการเม่นในไทยนี่เจ๊งเมื่อก่อนใหญ่มากเลยนะเมื่อก่อนไปทางรังสิตโอ้ยการเม่นตลอดแนวยาวไปถึงธรรมศาสตร์ เดี๋ยวนี้ไม่เหลือสักโรงเลย โรงเล็กโรงน้อยก็หมดละตอนแรกยังมีโรงทอผ้ายืดโรงอะไรปั่นด้ายตอนนี้ก็กำลังจะตาย เมื่อก่อนโรงงานปั่นด้ายกำไรดีนะ เดี๋ยวนี้กำลังจะตาย
นำเข้าจากจีนหมด ใช่ไหมคะ
จีน ตีตลาด เมืองนอกทั่วหมดเลย ทุกคนแล้วก็จริงๆเศรษฐกิจมันไม่ดีด้วยเห็นไหม ร้านขายเสื้อ H&M ไอซาร่านี้ไม่มีคนเลย มีไหมไม่มีมั้ง เมืองไทยมีไหมไม่รู้แต่เมืองนอกไม่มีคนเดินเลยนะ
แต่ธุรกิจอะไรที่ถ้าเกิดคนทั่วไปอยากจะเริ่มทำเล็กๆเก็บเงินได้ก้อนนึงมีคำแนะนำให้คนกลุ่มนี้ไหมคะ
ตอนนี้อันตรายไม่แนะนำให้ลงทุนเลยเพราะว่า โลกมันเปิดกว้างใครๆก็มีความสามารถเท่าเราอยากจะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยจะเรียกว่าเก็บไว้ก่อน ลงทุนอะไรดีอ่ะบางคนบอกกองทุนดีไหมก็โอ้โหอันนี้หมดไวเลย คนที่ฝากธนาคารที่เขามีเด็กธนาคารจะมาตื้อทุกวัน พี่คะ ฝาก5 ปีเอง อย่างนั้นอย่างนี้ดูต่อให้จบ5 ปีเสร็จแล้วกว่าจะได้เบิกเงินก้อนนั้นอีก15 ปีต้องไปเบิกชาติหน้าแล้วมั้งชาตินี้ไม่ทันใช้แล้ว แล้วได้อะไรไม่ได้ประกันอะไรเลย คนหมดตรงนั้นก็เยอะ แล้วก็ไม่ได้อะไรจากตรงนั้น เพราะนั้น สถาบันการเงินต้องระวังถ้าทำอะไรดีล่ะถึงจะได้เงิน อย่าเพิ่งลงทุนอะไรเลยประหยัด ที่บอกให้คือประหยัดนอกจากคุณจังหวะและโอกาสจริงๆก็ต้องดูโอกาสนั้นอะไรที่มันฮิตฮอตและตรงเป๊ะพอดีพ่อแม่รวยก็ทำธุรกิจนะได้มันต่อเนื่องกันไปแต่ถ้าพ่อแม่ไม่รวยความหวังอยากจะมาทำธุรกิจเองถ้าเราไม่มีฐานอยู่เลยอย่าเพิ่งคิด ไปทำงานเรียนรู้ก่อน ว่าสังคมรอบตัวอยู่ได้ยังไง ธุรกิจมันมาจากตรงไหนเงินมายังไงพอเราเรียนรู้แล้วเราอยากทำแล้วค่อยไปทำโอกาสมี คนจนก็มีโอกาสนะคะแต่ต้องมีเงินหน่อยนึงก่อนมีฐานก่อนนะคะแล้วไปเรียนแบบเขาก็ทำน้อยๆไปมันก็มีโอกาสนะยังมีแต่ ไม่ใช่พอจบมาใหม่ๆ วันนี้ต้องนัดกินข้าว ต้องเป็นร้านดังๆเหมาร้านเลยทีนี้เด็กรุ่นใหม่เหมาร้านเลยชั้นนี้10,000ชั้นนี้20,000ไปนั่งเมาส์กันทีละ10 คนนั่งกินอันนั้นนะต้องอย่าเพิ่งเรียนรู้ สิ่งที่เรียนรู้เรียนเรื่องว่า ชีวิตต่อไปจะทำยังไงที่เขาเนี่ยเรามาเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยโอ้โหองค์กรนี้รวยจังเลยมาจากไหนอ่ะ ยอมเป็นขี้ข้าไปเข้าไปก่อนเรียนให้รู้แล้วค่อยๆฝึก เขาเรียกครูพักลักจำเจ้เล้งก็รวยมาจากครูพักลักจำนะคะ รวยจากครูพักลักจำจริงตัวเจ้เล้งเองเนี่ยเป็นคน สมัยก่อนทำธุรกิจเราก็จนบ้านนี้รวยจังเลยก็ทำยังไงอ่ะว่าเขามาจากไหนอ่ะ เข้าไปเรียนรู้เขาโง่ๆเรียน แป๊บเดียวเราก็ทำได้ แต่เราทำแบบเขาทำเท่านี้เราทำแค่เนี้ย ทีละนิด ทำทีละ10แล้วค่อยๆโตเดี๋ยวนี้ก็ยังได้นะคะถ้าไม่เหิม อย่าเพิ่งคิดเป็นเจ้าของกิจการคิดทำไงให้อยู่รอดก่อนอย่างเจ้เล้งเนี่ยดูแลต่อไป ธุรกิจซื้อไปขายมาแย่กูรู้ละ มันไม่ยั่งยืนละ เจ้เล้งหันไปทำอพาร์ตเมนต์เหรอ
เจ๊เห็นสัญญาณตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
10 ปีที่แล้วต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นโอกาสที่เราได้ละ โอกาสแบบที่เราเคยได้จะน้อยลง หาอะไรดี จริงๆค้าขายกับบ้านเช่าค้าขายดีกว่านะคะค้าขายลงทุน100เนี่ยวันหนึ่งมันหมุนถ้าขายดีเนี่ยวันหนึ่งมันหมุน100 ครั้งอะ
ค่ะ
แต่บ้านเช่าเดือนละครั้งเดียวเอง ใช่ไหมแต่ก็ดีกว่ามาเสี่ยง บ้านเช่ามันเป็น asset มันเป็นมูลค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ใช่ไหมแต่ต้องมี เงินนะฮะถ้ากู้ ก็ได้ถ้า ทำเลดี ถ้าทำเลดีก็ยังได้กู้นี่ ผ่อนได้ถึง10 ปีนะ ได้ทุนคืนก็มีหลายคนทำบังเอิญได้ทำเลดี แต่ถ้าทำเลไม่ดี เงินก็หมดที่ก็หมดทุกอย่างก็หมด ไม่ใช่ทำง่ายตอนนี้อย่าซีซัวทำตอนนี้ทำ ขายอสังหาดีไหมตายทั้งหมด
แต่ว่าคนอยากปล่อยเช่าคอนโดสักห้องนี่เสี่ยงมากเลยใช่ไหมคะ
ใครใครก็ปล่อยเช่า ใครใครก็อ้าวมีเงินเดือน 28,000 คอนโดหลังละหมื่นล้านสองอ่ะ ซื้อ2 ล้าน2 ห้องเลยเฮ้ย ทำไมยังเงินเดือนแค่นี้กูซื้อได้เครดิตดีมากเลยซื้อ เสร็จยังมีเงินเกินมาอีกห้องละ200,000ก็ใช้กันเละเลยเอาละคิดว่าปล่อยเช่าณวันหนึ่งไม่มีคนเช่าทำไง
อืม
ใช่ไหม คิดว่าพอแต่ไม่มีคนเช่าวันนี้ใหม่ๆเขาเช่าละพอเก่าแมวแล้วไปหาที่ใหม่มีที่ใหม่สร้างเนี่ยขายไม่ได้เยอะแยะคนซื้อนะไม่มีคนเอาไปหาที่ใหม่ถูกกว่าเดิมอีกเอาละบ้านแพงส่วนมากอุ้ยบ้านแพงเงินดำเยอะ บ้านหลัง100 ล้านขายดีมากเลย ซื้อหมด เงินก้อนใหญ่มีเยอะเงินก้อนเล็กไม่ค่อยมีหรอกเงินมันกระจุกอยู่ที่กลุ่มหนึ่งตอนนี้นะฮะมันไม่กระจายหรอก บ้านเมืองจะเป็นไงต่อไปก็ค่อยๆดู
ก็คือดูสถานการณ์จังหวะดีก็ค่อยว่ากันอย่างนี้ใช่ไหม
มันก็จริงๆไม่ได้เป็นแค่เรานะฮะทั่วโลกเป็นหมดเลย
อยากทราบว่าตอนนี้ถ้าเราให้คะแนนความลำบากของคนไทยสมมติคะแนนเต็ม10เจ๊ว่าตอนนี้เราเท่าไหร่
11แล้วล่ะเนี่ย10 บวก 10 บวก
10 บวกเลยเหรอคะ
เอาตอนนี้10 บวกแล้วทุกที่เมืองนอกก็เหมือนกัน
อืม
อุ้ยฮ่องกงปิดร้านครึ่งหนึ่ง เหมือนกันเหมือนกันทุกที่อเมริกาปิดหมด ไอ้ department store ใหญ่ๆปิดไปแล้วนี่
ได้รับผลกระทบ
Target ก็ปิดใช่ไหมไอ้นั่นก็ปิด
ทั้งหมดเลย อืม
Macy's ก็ปิด ปิดหมดเลย
อืมถ้าคำถามอีกคำถามนะคะถ้าสมมติเจ๊เป็นนายกนะคะสมมติ อยากถามว่า
เจ๊เป็นนายกสิ่งแรกเนี่ยจะเรียกสถาบันการเงินมาทุบ แล้วก็เคลียร์หนี้ คนที่เป็นหนี้สถาบันการเงินให้หมดเคลียร์โดย ตัดดอกออกเอาแต่ต้นแล้วให้มาผ่อน ซึ่งเขาไม่ได้ขาดทุนเขาได้ไปแล้วเกินคุ้มแล้ว แค่นั้นแหละ ฟื้นขึ้นทันทีเลย แล้วก็ต้องมีการมาตรการป้องกัน ไม่ให้มีโอกาสต่อไป ก็คือหนึ่งมึงกู้ไม่ได้ หรือมึงกู้ได้ก็ต้องมีบัตรแค่ใบเดียว ถ้าบัตรใบเดียวกู้ไม่เจ๊ง นะ บัตรใบเดียวกู้ไงก็ไม่เจ๊งใช่ไหมแม่งมีคนละเนี่ยลูกน้องวันก่อนเรียกมาด่าอยู่นี่ไหมวะ แม่ง คนดีๆอยู่มาจะ40 ปี เป็นคนดีมากใส่ทองเต็มตัวอยู่ทองมึงไปไหนหมดล่ะ ฮะเรียกมาด่า โอ้โหนี่นี่นี่
โอ้โหนี่เจยึดมาแล้วค่ะ
นี่นี่นี่
<laughs> อันนี้คือเจยึด
นี่นี่ เนี่ยหมดเนี่ยคนเดียวนะเนี่ยให้ดูเนี่ย
หนึ่งสองสี่เจ็ดใบ
7 เงินเดือนนิดเดียวมีบัตรเครดิต7 ใบหมื่นกว่า มันจะรอดได้ยังไงหมดเนี่ยนี่เกือบล้านหนึ่งให้ได้ยังไงอ่ะมึงไอเนี่ยเฉพาะอันเนี้ย 250,000เนี่ย ใช่ไหม เนี่ยใบละ70,000ใบละ60,000ใบละแสนอ่ะ คุณไม่ได้ตรวจสอบเขาเลยเหรออันเนี้ยฆ่าเขาทั้งเป็นนะ
เห็นภาพเลยอะคนไทยแบบนี้
นี่คือฆ่าทั้งเป็นนะเนี่ย เงินเดือนหมื่นกว่าแม่งกู้ได้ตั้งกี่สิบเท่าวะเนี่ย50 เท่า ให้ได้ยังไงอ่ะ2 เท่าก็เลวละ แล้วที่ไหนเนี่ยจับมาด่าใหญ่เลย <laughs>